วันนี้ทางร้านเรามารีวิวแนะนำสินค้านะครับ เป็นเลื่อยยนต์ของยี่ห้อ STR และก็เลื่อยโซ่ตัดไม้ใช้แบตเตอรี่ของยี่ห้อ STR ให้คุณลูกค้าเลือกชมก่อนตัดสินใจสั่งซื้อนะครับ เรามาเริ่มจากตัวแรกกันเลยเลื่อยยนต์นะครับ STR ตัวนี้ นี่นะครับผม ความยาวบาร์ขนาด 11.5 นะครับ ตัวนี้ใช้น้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ผสมโอโตลูปนะครับ เดี๋ยวพลิกให้ดูโดยรอบๆตัวเครื่องนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นตัวดึงสตาร์ทนะครับ ตรงนี้เป็นตัวต่อใส่น้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่นะครับผม เวลาใช้งานก็จะซึมออกไปหล่อเลี้ยงโซ่ ตรงนี้เป็นที่เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์นะครับ หรือใช้เบนซินก็ได้ ใช้ได้หมดเลยนะฮะ มีอัตราส่วนผสม 25 ต่อ 1 นะครับ ก็จะมีกระปุกตวงแถมให้ สวิตช์เปิดปิดนะครับผม แล้วก็จะมีโช้คให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ปั๊มโช้ค ตรงนี้เป็นสวิตช์กดนะครับ นี่นะครับผม พกพาไปไหนได้สะดวกเลยนะครับ ตัวนี้มีใบอนุญาตนะครับผม ด้านหน้าของเขานะครับ ก็จะเป็นรุ่น 2 ท่อไอเสีย 2 แหวนสูบนะครับ ลูกสูบของเราตัวนี้ STR จะมี 2 แหวนนะครับผม เราไม่ได้พูดลอยๆนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยครับผม ตัวนี้ที่เราแกะออกนะครับ ก็จะเป็น 2 แหวนสูบจริงๆนะครับผม ถ่ายกันให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้กำลังเครื่องแรงอัดดีนะฮะ ของแถมในชุดมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เริ่มจากอันแรกก่อน มีอุปกรณ์การไขให้เรียบร้อยทั้งบล็อกอะไรนะฮะ พร้อมเหล็กกันติดมีให้หมดเลย มีปลอกใส่บาร์โซ่ให้พร้อมนะครับ กระป๋องตวงน้ำมัน แล้วก็จะมีบาร์ขนาด 11.5 แถมให้ 2 อันในชุดนะครับผม ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ เรามี spare แถมให้เลย โซ่ในการใช้งานนะครับ ในชุดเขามีแถมให้อีก 3 เส้น คู่มือการใช้งานนะครับ และตัวนี้ใบรับรองเครื่องนะครับ ไม่ผิดกฎหมายนะฮะ พกพาไปไหนได้สะดวกเลยนะครับ ต่อไปมาดูที่ตัวเลื่อยโซ่ใช้แบตเตอรี่ของยี่ห้อ STR นะครับ ตัวนี้ความยาวขนาด 10 นิ้วนึกครึ่งนะครับ การใช้งานตัวนี้ง่ายมากเลยนะครับ แค่คุณลูกค้าเสียบแบตนะฮะ ก็สามารถตัดได้เลย น้ำหนักไม่หนักมากนะครับ จะปีนขึ้นไปตัดที่สูง ตัดแนวราบแนวดิ่งได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราดูโดยรอบๆตัวเลื่อยนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ตรงนี้เป็นตัวตั้งโซ่ ตรงนี้จะเป็นปั๊มโช้คนะครับ คุณลูกค้าเติมน้ำมันตรงนี้ แล้วก็ปั๊มหล่อเลี้ยงโซ่ได้นะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นฝั่งมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ตัวนี้เป็น brushless นะครับ จะไม่มีประกายไฟ เป็นมอเตอร์รุ่นใหม่ไร้แปรงถ่านนะครับผมนี่นะฮะ อุปกรณ์ในชุดมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีบังสะเก็ดตรงนี้ ถ้าเราไขไปก็จะบังสะเก็ดแถมให้ชุดหนึ่ง แบตเตอรี่ 168 โวลต์ 2 ก้อนแถมให้นะครับ สลับกันใช้คู่มือการใช้งาน แล้วก็จะมีโซ่แถมให้ในกล่องของเขาอยู่ 2 เส้น แล้วก็บาร์ 1 อันตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแท่นชาร์จ บล็อกขันพร้อมไขควงนะครับ มีกระเป๋าพลาสติกใส่ให้นะครับผมกับเลื่อยโซ่แบตตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวการใช้งานทั้ง 2 ตัวกันเลยนะครับ ทดสอบตัดกับไม้เนื้อแข็งนะครับผมเนี่ยฮะตัดเข้าได้สบายเลยนะครับ ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ครับ ขอบคุณครับ